ครับผมก็นี่ต้อนรับเข้าสู่ห้อง TuckBhahol นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้าง The Emquatier เนาะชั้น สอง นะครับก็เราอยู่ที่ร้าน Clothiers and Sons ถ้าใครหลายๆคนยังไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะเกริ่นที่มาของร้านคร่าวๆก่อนถ้าใครยังจำร้าน The Refinement ที่ห้าง Central Embassy ได้เนาะอันนี้ก็คือมันเหมือนเป็นแบรนด์ลูกของ Refinement แล้วกัน แต่ว่าจะพูดว่ามันเป็นร้านที่เป็นลักษณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าร้านของ Clothiers and Sons เนี่ยเขาก็มีทั้งของที่มันเป็นพวก casual ด้วยแล้วก็มีทั้ง formal ด้วย ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูแบบ quick tour แล้วกันว่าภายในร้านเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่แตกต่างจากร้าน The Refinement นะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย มาเริ่มที่แถวแรกเนอะมันก็เป็นแบรนด์จากทางฝั่งญี่ปุ่น แบรนด์ที่ผมจับนี่ก็เป็นแบรนด์ Amityville ซึ่งก็หลายๆคนถ้าใครเคยรู้จักบ้างก็อาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาก็ว่าเป็นแบรนด์ที่มันเป็นค่อนข้างมีความ casual สูงนะครับ ก็ใครเป็นแนวที่แบบเหมือนกึ่งๆ camping อะไรหน่อยผมว่า Clothiers and Sons นี่ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ก็เป็นแบรนด์นางหงาเนาะก็แบรนด์มาจากญี่ปุ่นทั้งนั้น ซึ่งผมอาจจะไม่รู้ราย detail อะไรมากมายเพราะว่าต้องยอมรับตรงว่าไม่เคยเป็นเจ้าของแบรนด์พวกนี้มาก่อน โอเคครับก็มาถึงกันราวที่สองเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์จากทางฝั่งเกาหลี ก็มีทั้งเป็นแจ็คเก็ตน่ารักดีสวยๆ เหมาะกับแนว casual อย่างเงี้ยครับ แต่แบรนด์นี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันบ้างเวลาใครไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเป็นแบรนด์ Rain นะครับก็เป็นแบรนด์จากฝั่งยุโรปเลยล่ะเป็นแบรนด์ที่แบบกึ่งๆ ใส่แบบกันฝนกันอากาศอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ผมว่าก็ตอบโจทย์กับใครที่เป็นสายลุย ก็ที่เหลือถ้าดูจากนี้Akamishi แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์กึ่งๆ แนวสายสายแคมป์หน่อยก็น่าจะชอบกันหรือกึ่งๆ workwear เลยนะครับถ้าใครชอบแนวๆนี้ผมว่าก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าราคาก็ราคาก็ประมาณ แปดพัน บาทก็ถือว่ารุนแรงอยู่ อันนี้ก็จะเป็น Layover นะฮะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าคุณต่อเนี่ยแต่ก่อนที่เขามาทำในร้านอะไรเนี่ยเขาจะมีร้านส่วนตัวของเขาในทาง Instagram ก็คือจะเอาหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยที่มันเป็น casual brand เนี่ยมารวม ๆ กันไว้ในหนึ่ง ไอ จี เดียว ซึ่งอยู่ภายใต้ชื่อว่า Layover ซึ่งนาทีนี้ Clothiers and Sons ก็เลยอ่าเอา Layover มาไว้ข้างหน้าร้านซะเลย โอเค ที่แบรนด์หลัก ๆ ก็มี New Balance อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครชอบสาย sneaker อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี Keen แล้วก็มี Converse ด้วย ถ้าใครเป็นสายพวกแนวๆนี้ผมว่าน่าจะถูกใจอยู่เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้า Chagall ก็เป็นรองเท้ารองเท้ารองเท้าแตะธรรมดาหรือแบบว่าแบบลุยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็มาต่อกันที่แบรนด์นี้ถ้าไม่พูดไม่ได้ก็คือแบรนด์ Eastlock เอาผมเพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วเองเนาะอันนี้ก็เป็นคาร์ดิแกนเพราะว่าผมคิดว่าสีมันน่ารักดีสดใสดีอะไรอย่างเงี้ย Eastlock นี่ผมว่าแบรนด์นี้ก็กำลังมาเหมือนกันนะเป็นแบรนด์เกาหลีซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีมาก คือผมว่าแนวๆนี้โซนนี้มันจะเหมือนพวกแนวๆสายแคมป์สาย workwear อย่างนี้หน่อยถ้าถ้าใครเป็นสายนี้ผมว่าน่าจะถูกใจเลยล่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น Steve Mono นะก็เป็นรุ่น Fisherman หลายๆคนน่าจะเคยรู้จักกันอยู่แล้ว ทาง Clothiers and Sons เนี่ยเขาเอาเข้ามา หลายสีแล้วก็หลายหนังให้เลือกก็ปกติจะไม่ค่อยมีหนัง plain แบบนี้นะแล้วก็จะมี suede ให้เลือกด้วย ถ้าใครชอบก็ลองแวะมาดูครับ มาต่อเลยเนาะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ของเขาที่นี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเราค่อยๆไล่ไปทีละแบรนด์แล้วกันก็แบรนด์นี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่าตัวผมเองเพิ่งซื้อมาเหมือนกันเพิ่งใส่ไปภูเก็ตเลย ก็คือแบรนด์จาก Resort and Co นะครับก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบอะไรพวกมันเกี่ยวกับทรง espadrille ก็น่าจะชอบเพราะถูกใจแล้วก็หนังเป็น suede ด้วยแล้วใส่สบายมากๆ ซึ่งมาด้วยกันหลายสีเลย ก็ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งผมว่าก็โอเคนะ ถัดมานี่อันนี้ก็เป็นแบรนด์ยีนที่แบบเป็นแบรนด์ดังจากทางญี่ปุ่น ชื่อแบรนด์ว่าโอสโลนั่นเอง ซึ่งโอสโลเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นอย่างเช่นตัวดังของเขานะ ตัวนี้รุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ย ซึ่งตัวนี้ผมก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกัน ก็คือข้อดีของเขาเนี่ยเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรอะ two year wash ก็เหมือนประมาณว่าเหมือนอารมณ์ว่าเราใส่กางเกงตัวนี้มาแล้ว สอง ปี แต่โดยที่เขาทำมาให้เราเลยตั้งแต่แรก ผมว่าก็น่าสนใจมากๆ แล้วเห็นบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดด้วยนะครับสีก็สวยนะผมว่าเขาทำ fade ออกมาได้ดีเนาะแต่โอสโลเนี่ยเท่านี้มันยังไม่พอนะเขายังทำเกี่ยวกับพวกเสื้อยีน ซึ่งเขาฟอกออกมาได้สวยมาก อย่างเช่นรุ่นนี้ผมอยากได้มากเลย เขาทำออกมาได้ดีมากเลยแบบฟอกออกมาสเป๊ะเลย ถ้าใครเป็นสายนี้ผมว่าน่าสนใจ ส่วนข้างบนผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เสื้อเชิ้ตจากฮิโตโยชินะครับซึ่งก็มีขายที่ The Refinement เหมือนกัน ถัดมาอันนี้ก็เป็น Ring Jacket นะครับซึ่งเป็นโมเดลเขาเรียกว่าโมเดล Florentine ก็คือแบบรุ่นนี้จะแตกต่างกับรุ่นทั่วไปอย่างหนึ่งก็คือแบบ row เขาก็จะเป็น row สั้นแล้วก็ dart ตรงตรงเนี้ยเขาจะไม่มี แล้วก็เขาจะมีเป็น shoulder pad บางๆ ซึ่งปกติ Ring Jacket เขาจะไม่ทำ shoulder pad เนาะแต่ว่าถ้ารุ่นนี้เขาจะทำให้มันมี shoulder pad เล็กน้อยผ้าถ้าจะไม่ผิดอย่างนี้เขาน่าจะใช้อ่าแน่นอนเป็นผ้าจาก Spen Bryson เป็น Irish linen ซึ่งทิ้งตัวได้ดีมากๆ ถ้าใครรู้อยู่แล้วผมว่าก็น่าจะคงมีกันสักตัวสองตัวเนาะ ครับผมก็แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์จากวาโควานะครับราคาก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ผมจะบอกลักษณะพิเศษของมันก่อนก็คือรองเท้าแบบทรงอย่างพวกนี้เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคพิเศษก็คือการใช้ความร้อนติดเข้ากับตัวพื้นรองเท้านะครับผมซึ่งผมว่าก็สวยดีแต่ราคาแอบแรงไปนิดนึงข้างบนนี้เป็น Drake นะฮะก็เป็น espadrille shoe แต่เป็น rubber เหมือนกัน ต่อมานี้ก็เป็น Full House Full House ก็เป็นแบรนด์เกงยีนที่ทำกางเกงยีนออกมาด้วยค่อนข้างสวยพอสมควร แล้วทีนี้เขามาหลายโมเดลด้วยกัน ผมคงบอกได้ไม่หมดนอกจากต้องให้เพื่อนๆแวะมาดูเอง แต่วันนี้ที่ผมชอบมากเลยนะคือตัวแจ็คเก็ตของเขาเนี่ยซึ่งมันนุ่มมากๆเลยก็แบบผมว่าใส่ชิลๆได้สบายใส่ไทยที่ไทยก็ไม่ร้อนอ่ะก็อยากให้ลองมาดูกันก่อนมันมีด้วยกันสองสีก็มีเป็น navy กับสีครีมนี่ก็มีเสื้อยืดด้วยแล้วก็มีเป็น denim shirt ครับผมก็ถือว่าเอาเข้ามาได้เยอะมากๆเลยครับโอเค โอ้โห อันนี้ไม่พูดไม่ได้แบรนด์ราคูต้านะครับจากอังกฤษ ซึ่งจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเห็นมีร้านไหนเอาเข้ามาเนาะนอกจากร้าน Clothiers and Sons เนี่ยก็มาลองดูกันได้ แบรนด์นี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เพราะว่าจะเป็นต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแบรนด์จาก Dry Bone Dry Bone นี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งเขามักจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นผ้ายีนผ้าเดนิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือทรงเป็นพวกแบบ western shirt อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็น open collar ก็ผมว่าก็สวยไปอีกแบบอ่ะกระดุมก็เป็นกระดุมวินเทจด้วยก็สวยดีถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ ครับแบรนด์ต่อมาที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักเหมือนกันก็เป็น chino เนาะถ้าใครชอบ chino ผมก็เพิ่งซื้อไปตัวหนึ่งก็เป็นแบรนด์จาก Barnstormer นะครับเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่น คือผมได้ลองแล้วล่ะอยากใส่ให้ดูเหมือนกันแต่ว่ากลัวจะลำบากเกินไป แต่อยากบอกว่าการทิ้งตัวของมันเนี่ยค่อนข้างดีมากคล้ายๆเป็นผ้าวูลเลยทีเดียว ผมว่าใส่กับเสื้อผ้า formal ก็ยังใส่ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าไปดูใน ไอ จี ของเขาใน Clothiers and Sons เนี่ยเขาจะมีรุ่นที่เป็นแบบ double pleat ด้วยนะก็คือทำให้ดูแบบ formal ดูมีสไตล์ขึ้นมากขึ้น ผมถ้าใครจะซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นแบบ double pleat ดีกว่านะครับสำหรับตัวกางเกง เรามาถึงช่วง formal กันบ้างแล้ว เพราะว่าเราผ่านช่วง casual ไปเยอะเนาะอันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไล่ให้เพื่อนๆรู้จักกันคร่าวๆ รุ่นไหนที่ผมอยากแนะนำโอเค อันนี้ก็เป็นแบรนด์จาก Ravello นี่ก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละก็อยากให้ลองมาดู แต่ตั้งแต่ก่อนอยู่ที่สาทรสแควร์นะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้เขาได้เอามาขายที่ Clothiers and Sons แทนแล้ว ถ้าใครเป็น first entry นะครับ Ravello ก็เป็นรองเท้าที่ไม่เลวเลยเหมือนกันซึ่งราคาน่ารักมาก หกพันห้าร้อย บาท แต่รุ่นที่อยากแนะนำจริงๆก็คือน่าจะเป็นรุ่นนี้ก็เป็น Tassel Loafer ที่เป็น suede ซึ่งก็คือรุ่นนี้มันสามารถแบบทำอย่างนี้ได้หักๆได้อย่างเงี้ย ครับผมถ้าใครชอบชอบแนวนี้สบายๆอย่างเงี้ยผมว่าก็ Ravello ก็โอเค ต่อมาครับก็จะเป็น Berwick ซึ่งหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วจากทางที่ Refinement เขามาขายเนาะแต่มีรุ่นที่ผมยังไม่เคยเห็นเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็น Loafer Horsebit ถ้าใครรู้จักอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น Gucci มั้งเป็นคนทำแบบ Horsebit ขึ้นมา ซึ่งก็สวยมากๆ แต่ว่าอันเนี้ย Berwick เขาเอามาทำในราคาที่มันถูกลงมานะฮะก็มีให้เลือกหลายหนังก็คือเป็นทั้ง suede แล้วก็เป็นหนังธรรมดา แล้วก็มีหลายสีพอสมควร อยากแนะนำจริงๆ ถ้าใครเป็นคู่แรกนะครับก็อยากแนะนำเป็น Horsebit สีดำมากกว่า เพราะว่าน่าจะเข้าได้กับทุกสไตล์ทุกรูปแบบการแต่งตัว ซึ่งคิดว่าเป็นสีพื้นฐานด้วย โอเค นี่ก็เป็น Oriental Footwear นะเป็นแบรนด์ formal shoe จากประเทศญี่ปุ่น เป็นแบรนด์ที่สวยมาก เห็นเขาบอกกันว่าผมยังไม่เคยใส่นะ แต่ว่าเห็นเขาบอกกันมาว่าคนที่ไปเคยซื้อมาเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าแบบมันใส่สบายมากจริงๆโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น suede รุ่นเนี้ย อ่าประมาณนี้ครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งมาที่ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น บี แอนด์ แอล ซึ่งผมได้พูดไปในทุกๆคลิปแล้วล่ะ บี แอนด์ แอล แต่ว่ารุ่นที่อยากแนะนำน่าจะเป็นรุ่น Sarken Strike แต่ว่าเป็น rubber นะ เป็นพื้นยาง ผมอะก็มีอยู่ สองคู่แล้วแหละ ก็อยากบอกจริงๆว่ามันเหมาะกับสภาพถนนของพื้นประเทศไทย เพราะว่ามันใส่สบายมากถ้าเป็นพื้นยางเนาะ มาต่อที่ถึงที่เด็ดของทางฝั่ง sneaker กันเลยนะครับ ผมเพิ่งจัดตรงนี้เป็นสดๆเลยเมื่อกี้เลยนะ ก็เป็นแบรนด์ Reproduction of Foul อยากให้เพื่อนๆนึกถึงรองเท้าที่มันมาจากเหมือนพวก military นะพวกทหารก็ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยด้วยทรวดทรงของมันผมว่ามันก็สวยดีแล้วก็ผมได้ลองมาแล้วเพราะว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความสบาย ซึ่งผมได้ลองแล้วแหละพอลองเสร็จเราก็เออถูกใจก็ซื้อเลยทันทีเลยนะก็ราคาก็ไม่แพงมากนะก็มาที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ซึ่งผมว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยหลายคนอาจน่าจะชอบโอเคมาต่อกันที่เข็มขัดเนาะเขามีทุกอย่างเลยแหละต้องบอกว่า Clothiers and Sons เนี่ยเขามีของที่มันค่อนข้างครบคือถ้าใครมาตัวเปล่าเนี่ยก็อาจจะจบทุกอย่างในที่เดียวเลยก็ได้ครับผมนี่ก็เข็มขัดจาก Anderson ก็มีเป็นทั้งหนังวัวแล้วก็เป็นหนัง suede แต่ที่เป็นไฮไลท์ของเข็มขัดของ Anderson ก็คือเขามีหนังที่ทำจาก shell cordovan ด้วยก็คือหนังอานม้านะครับผมเห็นบอกว่าราคา หมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ยังแบบเป็นรุ่นที่ขายดีเลยต่อมาอันนี้ก็ Paraboot ครับผมก็ทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะถุงเท้าก็เป็น Tabio ซึ่งก็คือเขามีทุกอย่างแล้วแหละอย่างที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็เน็กไท จาก Sabo ก็เป็นแบรนด์อิตาลีเหมือนกัน ก็มีให้เลือกหลายๆแบบเลย มาถึงช่วงสุดท้ายสำคัญของทางร้านเขาแล้ว จะบอกเลยว่าแบบทางร้านนี้เขาแบบมีทั้งสูททั้งแจ็คเก็ตอะไรเยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Ring Jacket นะครับ ก็คือทำโดย Ring Jacket แต่ว่าเขา co ร่วมกันกับทางร้าน Clothiers and Sons ชั้นบนเนี้ยก็จะเป็นไม่ได้เป็น half canvas นะผ้าจะเป็น Irish linen จาก Spence Bryson ซึ่ง Spence Bryson เนี่ยเขาเป็นเจ้าที่ทำ Irish linen ได้ค่อนข้างดี ก็เลยนำมาทำเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยนะครับ ก็มากันสามสีนะก็เป็น olive สีน้ำตาลแล้วก็เป็น navy ถ้าใครอยากมีแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งก็อยากให้เริ่มจากสีนี้ก่อนนั่นเป็นสีที่ไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะครับ ก็มาต่อกันที่ราวข้างล่างเลยแล้วกัน ทุกตัวของเขาเนี่ยที่ทำโดย Ring Jacket เนี่ยที่เป็นโมเดล F เนี่ย Florentine เนี่ยก็คือจะเป็น full canvas หมดเลยนะ ซึ่งปกติเนี่ยผมเห็นราคาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันราคามันค่อนข้างดีมากคือราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะสำหรับ full canvas ผมว่าก็คุ้มมาก ๆ จาก Ring Jacket เนี่ยคือมันเยอะมากจริงๆ ผมแบบคงจะพูดได้ไม่เห็นภาพทุกอย่าง คือมันต้องมาที่ร้านจริงๆ เพราะว่ามันเยอะกว่าที่ร้าน Refinement เยอะมากๆ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเยอะมากกว่าร้านอื่นที่ผมเคยเห็นพอสมควร ต่อมาก็เป็นแบรนด์จาก Drop Six อ๋อนี่สวยมากเลยครับ Drop Six ก็คือเป็นแบรนด์จากของทาง Clothiers and Sons เองที่ทำขึ้นมาเองนะเพื่อตอบสนองความหลากหลายให้ให้ลูกค้านะฮะมีหลายสีให้เลือกครับ แล้วลืมบอกไปว่า Drop Six เนี่ยมาเป็น full suit ก็มีนะถ้าต้องการจะซื้อแค่กางเกง หรือว่าจะซื้อแค่เสื้อนอกก็ได้เหมือนกัน อ่ะมาถึงตัวแบรนด์ของทางร้านค้าเองก็เป็น Clothiers and Sons นะเนาะเป็นผ้าวูร้อย แต่ว่าตัวนี้เขาก็ทำขึ้นมาเองน่าจะ co กับทางประเทศเกาหลี อันนี้เป็น full canvas เหมือนกันนะฮะทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งชั้นบนทั้งชั้นล่างเลย ก็มาด้วยกันหลายๆสีก็คือมีครบ อยากให้เพื่อนๆมาดูเองมากกว่าถ้ามาถึงจุดนี้แล้วนะก็คือมีทั้ง full suit เหมือนเดิม หรือว่าเราจะซื้อแยกก็ได้ ไม่ว่าจะซื้อแจ็คเก็ตออกมา หรือว่าจะซื้อแค่กางเกงเขาก็ได้นะครับ สำหรับนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าร้าน Clothiers and Sons เนี่ยโอเคอาจจะไม่ใช่เป็นร้านที่ formal หรือ casual ซะทีเดียว ร้านนี้เป็นร้านที่มันเป็นการผสมผสานระหว่าง casual กับ formal ซึ่งแบรนด์มันเยอะมากๆจริงๆ เพื่อนๆต้องลองมาดูเอง แต่ที่ผมรู้สึกดีใจก็เพราะว่าในไทยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักกับแบรนด์ที่มันมีอยู่ในโลกนี้ซึ่งมันมีอีกเยอะมากๆ ผมว่าร้านนี้ก็สามารถนำแบรนด์ที่ดังแล้วก็มีชื่อเสียงมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันพอสมควรแล้วแหละผมย้ำกันอีกทีเนาะร้าน Clothiers and Sons อยู่ที่ห้าง The Emquatier นะครับฝั่งเฮลิกชั้น สอง ก็อย่าลืมถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์ฝาก subscribe กดติดตามช่อง TuckBhahol ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับ Clothiers and Sons ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ